แค่เวียงจันทร์ได้ feel เหมือนไปโซลถ้าไม่เห็นทะเบียนรถหน้าร้านคือคิดว่าอยู่โซลแล้วมาซ้อมเป็นนางเอกเกาหลี
โอ้ จริง
อี พี หนึ่งเริ่มบินก็คือฟินตั้งแต่กุ๊กเดินมาในร้านรูปไปให้เพื่อนไม่มีใครเชื่อว่าอยู่ลาวเว้ยอยู่ในถนนฮงแด
ไม่ต้อง เริ่มมาก ส่ง ไป พวก
ในเขตอีแทวอนเขาจัดร้านในเวอร์มาก
คือ
ทั้งไฟดงไฟแดงได้มากินข้าวที่เกาหลีแบบ
มัน
สามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่เกาหลีตรงไหนเพราะแกเอาปากกามาวงได้เลยห้องรับรอง
ทั้ง
วี ไอ พี
พาครอบ
ครอบครัวมากินข้าวที่เกาหลีอะไรเบอร์นั้น
แล้วนี่อาหารก็เริ่มเสิร์ฟ
และนี่เริ่มเลยมันคือกุ้งดองเกาหลี วิธีกินให้อร่อยก็คือเอาน้ำเนี่ยราดตักขึ้นมา
แล้วก็
โชว์ความฟินก่อนเอาเข้าปากมันนุ่มมันฟินมันอร่อยมากมันนัวๆหอมๆอ่ะเออคิดไปเองนะมันจริงๆ
มาก ไม่ได้
และก็หรือว่าจะกินแบบปิ้งย่าง
และ
นี่ก็คือทำถึงคืออร่อยมากใครขี้เกียจย่างเองคือเขามีน้องๆมาช่วยย่างปิ้งย่างที่เนี่ยน้ำจิ้มมีให้สามแบบเว้ยเนื้อนุ่มน้ำจิ้มอร่อยมากแกขอโทษที่ใช้คำว่ามากแบบเปลืองมากๆมันมากจริงๆ
ใคร แล้ว เนื้อ ขอ แต่
และนี่ก็คือแซลมอนและก็กุ้งดอง ใครมากินร้านนี้แล้วอยากให้สั่งเพราะว่ามันเหมือนได้วะไปกินอาหารที่เกาหลีแบบเกาหลีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเชื่อเราแต่ดูจากความฟินที่หน้าเราได้สุดก็พากไม่ทันแล้วอ่ะคืนนี้มันคือไก่ทอด
ไปแบบ ไม่ต้อง ล่าสุด คือ ไม่คิด
ว่าเนื้อมันจะฟินขนาดมันกรอบนอกมันนุ่มด้านในอ่ะพวกแก
มัน แล้วนี่มันคือแก้วอะไรน้ำซุปหรอ
เอ้ยไม่ใช่มันคือแก้วเหล้า
เกาหลี
ทุกอย่าง
ขนาด
feel นั่งกินก็ยังโคตรจะเกาหลีร้านในเราที่กูขอเต็มสิบไม่หักเลยทั้งบรรยากาศอาหารการตกแต่งร้านคนก็มาที่นี่กันเยอะมากๆเต็มสิบไม่หักเหมือนว้าไปกินข้าวเกาหลีสามร้อยเปอร์เซ็นต์.
เป็น ทั้ง แล้ว มาก